สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมาสอนวิธีการเปิดใช้งานเครื่องครั้งแรกนะครับ ของเครื่อง Canon รุ่น อี สามสามเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เราเอาออกมาจากกล่องนะครับ หลังจากที่เราได้รับสินค้าแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ วิธีการก็คือเราก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ เวลาเราเคลื่อนย้ายนะครับหมึกจะเข้ามาในแท้งตัวนี้เยอะเกินไปนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมฮะหมึกเข้ามาสูง อันนี้ยังถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเราโซนขนส่งบางทีจะมาอย่างนี้ เห็นไหมฮะพอมาถึงเครื่องเนี่ยหมึกสองข้างนี้มันเท่ากัน ซึ่งตัวนี้มันมีน้ำหมึกสูง นี่ครับ ตัวนี้เราต้องตะแคงก่อนอ่ะวิธีการก็คือเราจับให้ตัวเนี้ยอยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะให้แทงนี้มัน ไหลออกไปอยู่ แทงใหญ่ให้หมด นะครับ โยกแบบนี้ นะครับ เราดูนะครับตรงนี้ครับให้มันไหล กลับให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับอ่ะ ประมาณนี้อ่าได้แล้วนี่ เห็นไหมฮะตัวนี้ ให้เหลือน้อยที่สุดเห็นไหมฮะ นี่ อ่านี่นี่ อ่า ตัวนี้เป็นแท้งแรงดันนะครับ เราตะแคงเพื่อให้มาอยู่ในแท้งนี้ สังเกตดูถ้าเราตะแคงถูกต้องแล้วตัวนี้ก็เกือบเต็ม อย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้เหลือครึ่งหนึ่งตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องตะแคงแล้วให้มันเกือบเต็มประมาณนี้ อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาคลิปหนีบออกนะครับ อันนี้เราก็จะหนีบไปตอนที่เรา ไม่ให้ หัวพิมพ์ น้ำหมึกไหลเข้าหัวพิมพ์นะครับ อันนี้เราก็หา อันนี้เราก็เอาเทปนี้ออกนะครับ เทปใสนี้ออก ระวังนะครับ อย่าไปตัดโดนสายมันจะทำให้มันรั่วได้ นะครับ หลังจากที่ออกแล้วครับ จะเห็นดูสายตรงนี้นะครับ มันจะงอเห็นไหมฮะ ถ้าอย่างเงี้ยน้ำหมึกจะไหลไม่สะดวกนะครับ เราต้องดัดสายออก อย่างนี้นะครับ ดัดกลับฮะ ให้สายตัวนี้มันคืนตัวนะครับ อันนี้ แรกๆเลยอาจจะ ยังไม่ดี เราก็ใช้เทปใสนะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือเทปใสใหม่ก็ได้ พันตรงนี้นิดหนึ่งตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ คือให้ตรงเนี้ยให้มันโค้งอย่าให้มันพับ นี่ครับ คือช่วงช่วงนี้ก็คือทำให้มันแบบว่าให้มันโค้งไปก่อนเห็นไหมฮะ อย่าให้มันพับเทปใสพันก่อนนะ ตัวนี้ก็ดึงออกไปได้เลยเทปใสตัวนี้ดึงออกไป อันนี้เราติดเพราะว่าเคลื่อนย้ายไม่ให้มันหลุด โอเค ตรงนี้นะครับสำคัญเลยตรงนี้ตรงที่เราหนีบไปให้มันโค้งแบบนี้นะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับว่าสายตรงไหนที่มันพับงอไหมให้มันโค้งแบบนี้นะครับ ขึ้นมาก็ให้โค้งแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ถ้ามีตัวไหนหักงอพับอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับหมึกจะไหลไม่สะดวก อ่ะเสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดจุกเล็กตัวนี้ นะครับ เปิดจุกออก อ่ะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวกรองนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้ไปสี่อัน เสียบตัวกรองนี่กันฝุ่นนะครับ เอาด้านใหญ่ลงไปนะครับเนี่ย ด้านใหญ่ไปจะพอดีนะครับ นะฮะเสียบเข้าไปเลยเสียบ จริงๆด้านเล็กก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะหลวมนะมันจะหลุดง่าย เวลาเราไปโดนมันก็กระเด็นออกไป ให้ใส่ด้านใหญ่ มันจะฟิตพอดีนะมันจะไม่หลุดง่าย สี่อันใส่คาไว้เลยนะครับ ตัวนี้เราจะไม่เปิดนะครับ คือเราจะเสียบไว้ คุณสมบัติตัวนี้คือ ให้อากาศผ่านได้ แต่ไม่ให้ฝุ่นลงไปนะครับ เป็นยางกันฝุ่นนะครับ หลังจากเรา จัดการกับแท้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย อันนี้ฝั่งขวามือเห็นไหมฮะ มันจะมี สายเคเบิลอยู่ให้เราตัดออกนะครับ ตรงนี้ ตัดเคเบิลออกนะครับ ตัดออกไปเลย อืมใช้คัตเตอร์ก็ได้หรือว่า กรรไกรก็ได้ครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็ดึงออกนะครับ เห็นไหมฮะ ดึงออก ตัดข้างเดียว นะครับ ตัดข้างเดียวอย่างนี้ แล้วก็ดึงออก ถ้าตัดสองข้างเดียวตัวนี้มันจะหล่นเข้าไปในเครื่องนะครับ มันก็จะทำให้เครื่อง error อีก ตัวนี้ชิ้นนี้มันจะหล่นเข้าไป ให้เราตัดข้างเดียวแล้วดึงออก อันนี้ให้ดึงออกไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็มาเปิดเครื่อง นะครับ เปิดเครื่อง อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ ปลั๊กก็จะอยู่ด้านหลัง ตัวนี้สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ ดึงนี้ ล็อกกระดาษ นี่ก็ดึงออกไปเลย ครับกระดาษ นี้เราก็มาเปิดเครื่องนะครับ เราเปิดเครื่องก็จะรอให้ระบบทำงานก่อน อันนี้ใส่กระดาษรอ เครื่องดูดกระดาษออกมาโอเคไม่ใช่ รอสักครู่ครับ กด stop อ่ะครับ เครื่องขึ้นเลขศูนย์นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าเราจะทำการ test หัวพิมพ์ก่อนนะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มคีมหนึ่งครั้ง นะครับ กดไปที่ปุ่มคีมหนึ่งครั้ง ให้ขึ้นสัญลักษณ์คีมไขควงตรงนี้ maintenance นะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม start นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะ test ออกมาแผ่นหนึ่ง อันนี้เป็นการ test หัวพิมพ์ ช่วงนี้ก็เครื่องก็จะ warm ไปก่อนใช่ไหม รอสักครู่ นะครับ นะฮะหัวพิมพ์ก็ test ออกมาได้อย่างนี้นะครับปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า test ออกมาไม่ได้อย่างนี้ก็สามารถที่จะสั่งล้างหัวพิมพ์ ก่อนได้นะครับวิธีการล้างหัวก็คือกดไปที่ปุ่มนี้เหมือนเดิม กดที่ปุ่มครีมนะครับเสร็จแล้วกด ตัวนี้ขึ้นไปให้เป็นเลข เลขสาม เนี่ยกดอีกหนึ่งที เลขสองนี่คือการล้างธรรมดาส่วนเลขสามนี่คือการล้างแบบสูง คือการล้างแบบแรง นะครับ กดสามครั้งนะครับให้เป็นเลขสามนะครับแล้วก็กด start ตัวไหนก็ได้อันนี้เป็นการล้างนะครับถ้าเราต้องการออกจากฟังก์ชันนี้กด stop ให้เป็นเลขศูนย์เหมือนเดิม นะครับย้ำนะครับกดปุ่มคีม ให้ขึ้นเลขหนึ่งอันนี้คือการ test หัวพิมพ์แบบนี้ ส่วนกดสองทีเป็นการล้างนะครับกดสองทีให้ขึ้นเลขสองกด start เป็นการล้าง กดอีกทีนึงเป็นเลขสามแล้วกด start อันนี้เป็นการล้างเหมือนกันอันนี้จะล้างแบบแรงแนะนำให้ล้างแบบเลขสามนะครับกรณีที่ test ออกมาแล้วหัวพิมพ์ไม่ออกตามนี้นะครับสามารถที่จะล้างตรงนี้ได้นะครับอ่ะ อันนี้ก็คือว่าเครื่องพร้อมใช้งานคราวนี้เราก็ไปลง driver นะครับเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อไปเป็นการลง driver ระหว่าง ยู เอส บี แล้วก็ Wi-Fi นะครับ ทำดูนะครับ